กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หารือกรมประชาสัมพันธ์ขับเคลื่อนการสื่อสารข้อเท็จจริงชายแดนใต้เชิงสร้างสรรค์เป็นประโยชน์ต่อประชาชน นางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และนายพอพิทักษ์แม้นสิริรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ให้การต้อนรับพลโทประเสริฐหมวดเชียงคะ ผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยมีนางมุจรินทองนวลผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 6 ร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอทางไกลทั้งนี้ที่ประชุมได้หารือถึงแนวทางการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจของประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านหน่วยสื่อของกรมประชาสัมพันธ์มุ่งหวังสร้างสันติสุขในพื้นที่ผ่านสื่อทุกช่องทางเข้าถึงประชาชนอย่างครอบคลุมพร้อมเน้นย้ำการสื่อสารเพื่อลดทอนความรุนแรงและการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารในพื้นที่และยกระดับการประชาสัมพันธ์เชิงรุกมีประสิทธิภาพ อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่ากรมประชาสัมพันธ์ได้ยกระดับรูปแบบสื่อที่มีเนื้อหาที่ทันสมัยเข้าถึงง่ายร่วมกับการนำเสนอผ่านช่องทางออนไลน์ให้ได้รับความนิยมมาเป็นช่องทางนำข้อมูลและสถานการณ์ที่แท้จริงในพื้นที่ที่ถูกต้องเชื่อถือได้เป็นประโยชน์กับประชาชนทุกช่วงวัยในพื้นที่ให้ได้รับทราบโดยมีสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 6 สงขลาคอยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งในและนอกจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่อง